ดูสวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกันธิดาพันรำค่ะ วันนี้นะครับ อยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ พาคุณแม่มาหาหมอนะครับ ตัวน้อยไม่อยู่แล้ว เริ่มจะร้องแล้ว แม่มาหาหมอนะครับ ปวดเท้ามากเลย มาหาหมอ เล็บ ขบ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าสงสัยจะได้ผ่าแน่นอนนะครับ จึงเอาตัวเล็กมาเล่นอยู่ในรถก่อน มองดู ก่อน อันนี้ ชื่อเล่นชื่อน้องชมพู่ครับ ตอนนี้ได้5 เดือนเสร็จๆแล้วครับ ชอบไปทุกที่ครับ ชอบ เวลาเจอคนเยอะๆ จะสนุกสนานมากเลย แต่ช่วงนี้ไม่รู้เป็นไร ใครมาอุ้มก็ไม่ได้ อุ้มได้ประมาณ ครึ่งนาทีเนี่ย รู้เลยว่าไม่ใช่พ่อกับแม่ตัวเองนะ รู้แล้วว่าไม่ใช่พ่อกับแม่ตัวเองนะรู้เลยว่าไม่ใช่พ่อกับแม่ตัวเองก็ร้องเลยใช่ไหมคะ ร้อง ตึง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  ไม่อยากเข้าไปข้างในครับเพราะว่า เด็กอยู่กับโรงพยาบาลอาจจะติดโรคได้นะครับ ช่วงนี้ โรคไวรัสนะครับกำลัง ระบาด แต่เขตเรายังไม่มีหรอกครับบุรีรัมย์ แต่ทางผู้ว่าการจังหวัดบุรีรัมย์ตอนนี้ครับ ให้ระวังโรค นะครับ ทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นการจัดกิจกรรม ต่างๆนะครับบ้านกอกของเรานะครับก็ ข้างหน้าก็จะมีกิจกรรมมีงานบุญนะครับงานพระเวทจะจัดขึ้นในวันที่ 13-14 เมษายนสงกรานต์พอดี แต่ตอนนี้ก็ ระงับแล้วครับ ยังไม่ได้จ่าย หนังสือ เชิญบ้าน ทุกในเขตหมู่บ้านทุกหมู่บ้านนะครับยังไม่ได้ส่งพอดี ยกเลิก เครื่องแห่นะครับ เครื่องแห่ได้ติดต่อไว้ กับท่านผู้ใหญ่ปาล์ม ตอนนี้ยัง ก็จะยกเลิกครับแต่ ไม่รู้ว่าท่านอบต.ชัยจะยกเลิกหรือยัง นะครับ ยกเลิกทุกอย่างครับสำหรับ กิจกรรมที่มี ผู้เข้าร่วมเกิน50คนนะครับตามนโยบายของ ทางจังหวัดบุรีรัมย์ครับ สำหรับวันนี้นะคะน้องชมพู่ขอลาไปก่อนค่ะ จ้า